สวัสดีครับ อยู่กับเต็นท์เพชรคาร์เซอร์วิสอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsu Pajero ปี สองพันสิบห้า นะครับผม เป็น Mitsu Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยขับสี่นะครับผม มาดูภายในกันครับ นี่เลยนะครับ ขับสองได้ขับสี่ได้นะครับผม ตัวนี้ สวยๆ มี Paddle Shift ให้ มีเปลี่ยนจอมาให้ใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีกล้อง รอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นปุ่มพุชสตาร์ท เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะครับผม จะมีจอจอกลาง จอมีสองตัวนะครับ จอหน้าจอหลัง มาให้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม เบาะหลังกันบ้างนะครับ นี่เบาะหลังก็กว้างนะครับ มีที่พักแขนมาให้ สามารถวางแก้วได้เลยในตัว งัดฟุ๊บ ตัวนี้นะครับผมในเรื่องสมรรถนะการขับขี่นะครับผมถ้าเป็นของ Mitsu Pajero ไม่ต้องห่วงเลยครับ ในบรรดามิตซู ช่วงล่างของเขาถือว่าดีเลยนะครับผมจะช่วงล่างมันจะเขา ช่วงล่างเขามันจะนิ่มมากนะครับ สวยๆช่วงล่างนิ่มราคาก็ไม่แรงมากนะครับ ราคาไม่แรงแต่เรื่องของคำว่าออปชั่นภายในนะครับผม เยอะมาก ออปชั่นภายในของเขาเยอะลูกเล่นเขาเยอะครับ ราคาไม่ค่อยแรงแต่เรื่องสมรรถนะการขับขี่ ไม่ต้องห่วงครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับ ไม่กระด้างเลยในสายบรรดา Mitsu Pajero Xpander พวกนี้นะครับ ช่วงล่างนิ่มมาก ตัวนี้ก็จะได้แม็ก เปลี่ยนแม็กใหม่แล้วก็จะมีปั๊มข้างหน้าให้ใหม่เป็นไม่ใช่ฝาครอบนะครับ เปลี่ยนเป็น ทั้งอันเลย ปั๊มแต่งของแท้ เบาะหลังสามารถพับได้ครับ กว้างนั่งสะดวกสบายนะครับผม ตัวนี้ได้เป็น โฟร์ wheel ขับสี่ไปในตัว Mitsu Pajero สองจุดสี่ Premium สวยๆเลยนะครับข้างในเป็นเบาะหนังสีดำคอนโซลเขาก็จะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีคอนโซลข้าง หรือว่าตรงหัวเกียร์ ตรงช่วงเกียร์ก็จะมีพวกสีบรอนซ์เข้ามาตัดด้วยให้มันดูโดดเด่นนะครับ นี่ จะมีสีบรอนซ์เข้ามาตัดให้มันดูโดดเด่นหน่อย ดูสปอร์ตขึ้นมาอีกนะครับเบาะก็จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าสองข้างเลย ระบบไฟฟ้าทั้งคันกล้องสามร้อยหกสิบองศาเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม ได้แม็กใหม่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนโช้คมาให้ใหม่ เนี่ย มีเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่เลยนะครับห้องเครื่องเม็ดอาร์คคันหน้าอยู่ครบหมดนะครับ เออเป็น แอล เอช อาร์ เอช อยู่ครบหมดเลยหัวน็อต ฝากระโปรงตัวนี้ก็มีขันนะครับเจ้าของเดิมเขาติดโช้คมา แต่ก่อนเป็นใส่โช้ค โช้คมันเสียแล้วครับถอดออก ก็เลยมีรอยขันนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็มีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยครับผมตามสภาพของรถสีดำนะครับ ตามปีด้วยเป็นปีสองพันสิบห้าก็ต้องมีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับผม นี่แม็กก็ได้แม็กใหม่ มีปั๊มมาให้ ไม่ใช่ฝาครอบนะครับ อันนี้ปั๊มทั้งอันเลย เปลี่ยนปั๊มมาให้ใหม่ ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับผม นี่ชุด body ภายในเขานะครับคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำตัดสีบรอนซ์มานะครับผมตัวนี้จะให้ดูสปอร์ตหน่อยสีดำตัดสีบรอนซ์มา เป็น โฟร์ wheel ไม่ใช่ full time นะครับผมตัวนี้ขับสองได้ขับสี่ได้เลยครับ มี paddle shift ให้ครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กแปดตัวนะครับรอบคันตัวนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลย เบาะหลัง ก็สามารถพักแขนได้นะครับตัวนี้ก็จะถ่ายเรียวๆนิดนึงนะครับ จอ จอหน้าจอหลังครับสองตัวเป็นจอ Android ข้างหน้า ลูกค้า เจ้าของเก่าไปติดกล้องรอบคันมาให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันเลย นะครับเป็น Pajero สองจุดสี่ อ่า Mitsu Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เลยข้างหลังก็จะ กว้างๆเบาะหลังสามารถพับได้นะครับผม โฟร์ wheel สเกิร์ตรอบคันครับ เรื่องสมรรถนะการขับขี่ไม่ต้องห่วงครับ Mitsu Pajero ช่วงล่างนิ่มมาก มีเปลี่ยนแก๊สมาให้เปลี่ยนโช้คแก๊ส ศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกกันแบบนี้มั้งนะครับ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ นี่ คอนโซลส่วนใหญ่ของเขาก็จะสีดำตัดสีบรอนซ์นะครับ มีแค่นี้เลยข้างใน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูหน่อยนะครับ แจก็เป็น push start มีติดคันเร่งไฟฟ้ามาให้หน่อยนะครับ โอเค เลขไมล์ก็วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ นี่ สตาร์ทติดแล้วกล้องมันจะขึ้นให้ก่อนเลยรอบคันนะครับผมตัวนี้ ติดเสริมมา ออกมา สามารถดู YouTube ได้ นะครับ ฟังเพลงดู YouTube ดูหนังสบายเลยนะครับ โอเคครับผม คันนี้ก็ ตั้งขายอยู่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เต็นท์เพชรคาร์เซอร์วิส สงสัยอะไรก็สามารถทักมาได้ที่เพจเพชรคาร์เซอร์วิสได้เลยนะครับ ตัวนี้การันตีว่ารถสวยมากเลย